ขบวน352ก็ใกล้จะถึงสถานีชุมทางตลิ่งชันแล้วนะครับก็ ตอนนี้เราจะเลี้ยวไปวิ่งทางเดิมนะครับ ส่วนถ้าวิ่งตรงไปก็คือจะเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แต่ขบวน352เราจะเข้าธนบุรีนะเพราะนั้นก็ต้อง ไปวิ่งรางเก่านะครับ แล้วก็รางเก่าสำหรับขบวนที่เข้าสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ถ้าใครยังจำกันได้นะเมื่อก่อนเส้นทางนี้ปิดอยู่นะไม่วิ่ง แต่ปัจจุบันนี้ใช้แล้วนะเพราะว่า รถไฟทางไกลเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กับสายสีแดงจะใช้เส้นทางเดียวกันนะครับ ใช้ร่วมกันไปเลยนะครับ ตอนนี้ชุมทางตลิ่งชันก็ ทำหน้าที่หลายบทบาทเลยนะครับก็คือนอกจากเป็นสถานีต้นทางของเส้นทางรถไฟสายสีแดงแล้วก็เป็นทางแยก ที่ไปสถานีกรุงเทพกับธนบุรีแล้วก็ยังเป็นทางแยก ของเส้นทางรถไฟทางไกลเลยนะที่เข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็หัวลำโพงด้วยนะครับ ก็มีบทบาทเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคเข้าสถานีชุมทางตลิ่งชันแล้ว ตลิ่งชันแล้วพี่ ก็ วันนี้มีกลุ่มนักเรียนนะส่วนใหญ่ก็ไปโอเพนเฮาส์กันนะ ก็เยอะเลยนะช่วงนี้ ตอนนี้น้องหนูแดงยังไม่มานะน่าจะออกไปแล้วเพราะว่า ขบวน352วันนี้ล่าช้ามากนะครับ
แรกๆอะค่ะเอามามันเป็นเก ประมาณ3 แต่ เกลียดคนไม่เก่งแต่ คนนั้นนะคะ แต่ที่ว่า เขาเป็นแบบหลายๆคนนะคะ เขาเห็นเกลียด คนทุกอย่าง
โอเคตอนนี้ก็ เลี้ยวออกนะครับจากทางหนึ่งนะ เพราะว่าขบวนเราจะเลี้ยวเข้าเส้นทาง เข้าสถานีธนบุรีนะครับ ส่วนถ้าตรงไปก็จะเข้าสถานีกรุงเทพหัวลำโพงแล้วก็ลงชุมทางบางซื่อสามเสน บางบำรุก็ได้นะครับ แต่ก็เส้นทางนี้ก็จะมีเฉพาะรถธรรมดากับรถชานเมืองนะครับซึ่งก็ มีแค่4ขบวนเท่านั้นที่ไปกลับนะเข้าหัวลำโพง แล้วก็พวกรถนำเที่ยว รวมทั้งรถสินค้า985 986ด้วยนะครับ ที่วิ่งเข้าหัวลำโพงโดยใช้เส้นทางนี้นะครับ โอเค ตอนนี้รถก็ชะลอตัวนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเลี้ยวเข้านะครับ โอเคตอนนี้เลี้ยวแล้วครับ ก็
ไม่ได้
ถ่ายให้เพื่อนๆชาว MFFC Official ได้ชมนะส่วนใหญ่ก็จะดูจากช่องหลักกันเนาะ <laughs> วันนี้ลงช่อง MFFC บ้างนะครับ ก็เส้นทางเข้าสถานีกรุงเทพก็จะตรงก็จะโค้งออกไปด้านซ้ายนะครับ ส่วนเข้าธนบุรีก็จะตรงนะครับแล้วก็ไปทางด้านขวานะ โอเคเดี๋ยวไปติดตามคลิปในช่องใหญ่นะครับสวัสดีครับ